ก็วันนี้เราจะมาทดสอบ ปีก อริน ถึงแม้เราจะไม่มีตานะครับดูนะ ไม่มีตา ตรา ดูสิว่าจะเด้งไม่มีตราก็ สุดๆก็เด้ง5นะ เราให้ดูชัดๆเลย 1โอ้ยแหลก ครั้งที่1นะฮะ ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นี่ฮะ มันก็จะเหลือกระติดหนึ่งนะ เหลือกระติดหนึ่ง ให้เราทำไม่ต้องไปทำตราให้เหนื่อยนะ ซื้อสิ่งนี้มาใส่ก็ได้แล้วนะฮะ ไอ้ปีกนี้นะมันบวกนะ ปีกนี้บวก30บวกเป็นเท่าตัวของปีกอาริกอน และ ที่จริงตัวเก่าของผมก็เล่นได้นะแต่ว่า ไม่ใช่เล่นได้มันแบนมันโดนแบนไปละ นี่ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็ครั้งที่4เห็นไหมครับ ไม่ต้องห่วงฮะเรื่องเกรดแป๊บเดียว มันก็แป๊บเดียวอยู่แล้วแต่ถ้าอยากเกรด ถ้าอยากจะเกรดไว ก็ทนเก็บเกรดทีหลังต่อไปนะครับ ก็ มันไม่มีอะไรที่จะบอกให้นี่เป็นคำแนะนำนะครับคำแนะนำ ขอจบคลิปนะครับ